สวัสดีค่ะ หลังจากคุณครูได้ไปฉีดวัคซีนมานะคะ ก็ได้มีอาการ ป่วยนะคะ ไม่สบายเมื่อวาน วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนต่อ ในรายวิชาภาษาไทย อ่านสะกดคำ และเรียนรู้ความหมายของคำนะคะอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหนังสือ เรียนนะคะ ในหน้า สี่สิบห้า ค่ะ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ น้ำเชี่ยว เหลียวดู งูเขียว เดี๋ยวเดียว เชี่ยวชาญ เรี่ยวแรง แสงดาว สาวสวย ถ้วยแก้ว แล้วเสร็จ ปากเหว เปลวไฟ ใบปลิว ริ้วรอย พลอยเขียว กลมเกลียว เจียวจ้าว เข้ากล้อง ท่องเที่ยว และเปรี้ยวหวานนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำนะคะ และเรียนรู้ความหมายกันนะคะ และคุณครูจะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ อย่าลืมทำ ส่งคุณครูด้วยนะคะ
ความหมายของมาตราตัวสะกดแม่เกิลกันนะคะ มาตราแม่เกิลคือคำที่มีพยัญชนะวอแหวนอยู่ท้ายคำเสมอ ซึ่งวอแหวนจะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ มาตราแม่เกิลใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่เกิลกันเลยค่ะ เด็กๆช่วยกันทายภาพ ทายคำ และช่วยกันสะกดคำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ คำแรกนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ง่ายมากๆเลย ภาพนี้คือคำว่า ดาว เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันกับครูเลยนะคะ ดอ อาวอ ดาว เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพที่สองนะคะ เด็กๆ ภาพนี้เป็นอุปกรณ์สิ่งหนึ่งที่ใช้ในการติดกระดาษ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า กาว เก่งมากๆเลยค่ะ สะกดพร้อมกันเลยนะคะ ก อาว กาว ต่อมานะคะ เด็กๆ ภาพนี้ล่ะคะ ชาวบ้านเขาทำอะไรกันอยู่เอ่ย ภาพนี้คือคำว่า เกี่ยวข้าว ถูกต้องค่ะเด็กๆ ภาพนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม กอเอียวอเกียว ไม้เอกเกี่ยว ขออาวอขาว ไม้โทข้าว เกี่ยวข้าว ถูกต้องค่ะเด็กๆ ภาพที่สองล่ะคะ ภาพนี้คืออะไรเอ่ย เป็นอาหารจานโปรดของเด็กๆหลายๆคน ภาพนี้คือคำว่า ไข่เจียว ถูกต้องค่ะเด็กๆ สะกดพร้อมกันเลยนะคะ ขอไอไข ไม้เอกไข่ จอเอียวอเจียว ไข่เจียว ถูกต้องค่ะเด็กๆ ยังมีคำต่ออีกนะคะเด็กๆ ภาพนี้ล่ะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย สัตว์ชนิดนี้เด็กๆรู้จักทุกคนใช่ไหมคะ ภาพนี้คือคำว่า แมวเหมียว เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันกับครูเลยนะคะ มอแอวอแมว หอมอเอียวอเหมียว แมวเหมียว ถูกต้องค่ะ ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กนักเรียนกำลังทำอะไรกันอยู่ ภาพนี้คือคำว่า แถวยาว ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ถอแอวอแถว ยออาวอยาว เก่งมากๆเลยค่ะ
เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่เกิลกันต่อนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า แก้วน้ำ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กอแอวอแก้ว ไม้โทแก้ว นออำนำ ไม้โทน้ำ แก้วน้ำ เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อมานะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นผักชนิดหนึ่ง ภาพนี้คือคำว่า ถั่วเขียว เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ถออัวถั่ว ไม้เอกถั่ว ขอเอียวอเขียว ถั่วเขียว เด็กๆอย่าลืมนะคะ คำว่าถั่วเนี่ย เราใช้สระอัว คือไม้หันอากาศแล้วมีวอแหวน ไม่ใช่คำมาตราแม่เกิลนะคะ สระอัว ถออัวถั่ว ไม้เอกถั่ว เป็นคำที่ไม่ใช่มาตราแม่เกิล แต่คำว่าเขียวเด็กๆเห็นไหมคะ วอแหวนที่อยู่ข้างหลังสีแดงที่ครูทำไว้ เป็นคำมาตราแม่เกิลนะคะ เด็กๆอย่าจำสับสนนะคะ
ยังมีต่ออีกนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เวลาเราดูดน้ำมาแล้วจะรู้สึกเย็นชื่นใจสดชื่น ภาพนี้คือคำว่า มะพร้าว ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มอะมะ พอรออาวอพาว ไม้โทพร้าว เก่งมากๆเลยค่ะ และคำนี้ล่ะคะ คำนี้คือคำว่า มะนาว ถูกต้องค่ะ คำนี้เด็กๆตอบถูกทุกคนแน่เลย เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มอะมะ นอาวอนาว เก่งมากๆ